สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สมจิตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากไปซื้อดอกไม้ซื้อธูปเทียนจากตลาดนัด
โอ้ครับครับผม
ครับ กะว่าจะทำพิธีคืนนี้ด้วยสุริยุปราคาครับ
โอ้
คืนนี้
ครับครับผม
นั่นแหละไปซื้อดอกไม้ซื้อของผลไม้มาเตรียมไว้แล้ว
ครับครับอาจารย์จะทำพิ
นั่นแหละจะขอ ครับจะทำพิธีขอโชคขอลาภครับ
โอ
จากเบื้องบ้น
งวดนี้ทำเร็วกว่าปกติใช่ไหมคะ
นั่นแหละเคย ครับก็ ไม่จะไปถ้ำอีกครับถ้ำภูหาสวรรค์เพราะ เมื่อวานเอารถไปซ่อมหมดแล้วซ่อมเรียบร้อย
ครับ
<laughs> กะว่าจะเดินทาง วันอังคารเนี่ยครับเข้าถ้ำ
โอ้ครับครับผม
พอดีซ่อมรถหมดไป 4,260 เมื่อวานเนี่ย
อ๋อครับครับผม
พาเครื่องใหม่เลย
อ๋อครับอาจารย์จะขี่จักรยานยนต์ไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่
โอ้ ครับ
ขี่ไปเลยครับ
ครับครับต้อง
นั่นนะ แต่กะว่า ไปสักวันหรือ2 วันเนี่ยแล้วแต่ครับถ้าได้ก็กลับไว แต่คงไม่นานนะครับเพราะที่ถ้ำมันสงบ
อ๋อ ครับ
ครับไปก็ไม่ให้ใครรู้หรอกครับก็รู้เฉพาะ ท่านอาจารย์เจ้าวาดที่นั่นนะก็ ท่านจะคอยดูคนไม่ให้เข้าไปครับ
ครับ แต่
จะคอยดูตลอด
ครับแต่ที่อาจารย์จะขอคืนนี้นี่ขอเลขหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอาจารย์
ขอด้วยครับขอทุกอย่างครับแล้วแต่เจ้าที่เจ้าทางที่เขาออกมาคืนนี้เนี่ยก็จะมาทำพิธีครับทำพิธีหลายที่แหละนะครับเจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวาทั้งหลายนะครับ
ครับ
เป็นคืนสุริยุปราคาซึ่งเป็นวันสำคัญของ นักเสี่ยงโชคและ นักเสี่ยงความเหนียวความขลังเนี่ยนะครับ
อ๋อถ้าขอคืนสุริยุปราคามันจะแม่นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับใช่ครับเวลาสมัยก่อนเวลาเล่าเรียนวิชาแต่ก่อนเขาจะ พอสุริยุปราคาปุ๊บเขาจะไปหาอาจารย์ครับวิ่งไปหาอาจารย์ไปเรียนกับอาจารย์ต่างๆครับแล้วก็ได้ของดีของดีมานะครับสมัยก่อนนะปู่ย่าตายายแต่นี่ก็เคยเหมือนกันเคย
ครับ
ปีที่แล้วก็ทำว่าปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ยที่เอากะลาตาเดียวมะพร้าวตาเดียวลงน้ำมันกวนน้ำมันข้างล่างนั่นแหละครับ
ครับ
ที่สุริยุปราคาก็ได้ น้ำมันมะพร้าวนั่นแหละครับมาทำมวลสารพระผงมาทำน้ำมันนวดมาทำน้ำมัน อะไรเขาเรียกประสานนะประสานกระดูกนะประสานกระดูกทาผงทาแผลครับ นั่นนะ
ครับ
ก็เลยไปซื้อดอกไม้ซื้อของทุกอย่างนะครับมาวันนี้ก็พร้อมครับพร้อมแล้วพร้อมก็จะทำพิธีข้างล่างนะครับกลางแจ้งด้วยแล้วก็บนหิ้งพระนี่ด้วยบน
ครับ
ที่บูชาหลวงปู่ด้วยครับคืนนี้
โอ้ครับครับผม ครับที่แอดมินโทรมาหาอาจารย์วันนี้ก็คืออยากจะขอเลขล่างครับอาจารย์
อ๋อได้ครับก็เป็นเลขคำนวณเด้อครับเลขคำนวณ
ครับ ครับ
ครับนั่นนะก็อยู่เดี๋ยวแถมให้เป็น4หางไปเลย <laughs> ที่แรกว่าจะเอา3หางกันไว้หางหนึ่งแต่ก็เน้นๆไว้อยู่
ครับครับผม
ครับเน้นๆไว้
ครับ
ครับผม
ก็คือส่วนใหญ่ที่มันเข้าสามตัวเป็นเลขทำพิธีของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เหมือนงวดที่แล้วก็มันได้ขึ้นวันสุดท้าย
อ๋อ ครับ
มันแล้วแต่สะดวกครับมันแล้วแต่สะดวกถ้าเราได้ทำพิธีนั่ง ติดต่อกันมันก็ได้ไวครับอันนี้ทำวันขาดวันทำวันขาดวันด้วยมันไม่ค่อยสะดวกตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็ นั่นนะก็คืนนี้ก็จะทำเพราะสะดวกอยู่คืนนี้
ครับครับผม
ครับ สะดวก
ครับ
นั่นแหละ ก็ FC ก็ส่งเงินโอ้ขอบคุณมากๆเลยเขาส่งเงินมาช่วยซ่อมรถครับซ่อมรถซื้อดอกไม้ที่จะไปเข้าถ้ำผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็บอก
ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยมาก็เป็นสะพานบุญนะเป็น หนึ่งกระแสจิตที่ส่งพลังจิตให้ที่จะไปทำอะไรที่เรียกว่า กิจกรรมเนาะกิจกรรมหรือแนวทางนะครับแนวทางให้สำเร็จรุ่ร่วงโดยดี
ครับครับผม
ประกอบไปกับทุกท่านครับทุกท่านที่ช่วยมา
ครับ มี
ครับ
FC คอมเมนต์ถามว่าแอดมินเข้าจริงๆไหมของอาจารย์สมจิตที่แอดมินเอาหลักฐานให้ดูในไลน์ครับปรากฏว่า FC ก็เสียดายกันมากครับเพราะว่ามันเข้าจริงๆเนาะ <laughs> เออแต่ว่าคือว่าเราไม่ได้ลงช่องเพราะมันไม่ทันกว่าจะโหลดคลิปเสร็จมันก็อาจจะปาไปบ่ายสาม
อ๋อ ครับใช่ใช่ครับเข้าจริง มันกระชั้นชิดไป
ครับ
ครับมันกระชั้นชิดไปก็รู้อยู่ว่าก็เลยก็มีคนไปเนี่ยนะ
ครับครับก็เสียดายเลขสามตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับก็ถูกหลายคนอยู่ถูกเยอะ
<laughs> ครับครับผม
ถูกหลายคนอยู่
ครับครับ
นั่นแหละก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันก็ต้องถูกอีกละ
ครับครับผม
ต้องถูกอีก
สุดท้ายในอนาคตงวดข้างหน้าอีกก็ต้องถูกอีกใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นนะ ครับครับถ้าได้อย่างนี้มันก็ต้องถูกนะครับถ้าเห็นเป็นตัวเลขเพราะหนึ่งคือเราจะไม่โกหกนะเห็นตัวไหนก็บอกตัวนั้น แต่จะถามว่าอาจจะซื้อกลับจะซื้อโต๊ดจะซื้อล่างซื้อบนอันนี้ไม่รู้ครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเห็นมายังไงก็ต้องให้ไปอย่างนั้นอันนี้เราไปพิจารณาเอาเองครับพิจารณาเอาเอง
ครับ ครับ
ครับก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน
ครับผม
เพียงแต่เห็นมาอย่างนั้นได้มาอย่างนั้นครับนั่นเป็นอย่างนั้นเองครับ
ครับ
นั่นนะ
ครับเลขล่างอาจารย์มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ งวดนี้เด่น745ครับเด่นตัวเด่นเนาะ ครับตัวเด่น745ครับมี7มี4มี5ก็
เด่น
เป็นตัวเด่นครับตัวเด่น
ครับ
ก็ตัวประกบคู่แล้วก็มันจะได้35 ครับแล้วก็74ครับ
ครับ
แล้วก็95ครับแค่นี้แหละแต่ก็แถม85ไปตัวหนึ่ง
ครับครับผม
นะกันไว้ครับนี่แหละก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ
เลขก็มีแค่นี้ครับเลขล่างเนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะเขียนเลข
จะไปซื้อลอตเตอรี่
ครับเดี๋ยวผมเขียนเลขล่างกับเลขบนรวมกันไว้เลยนะครับอาจารย์
อ๋อได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
นั่นแหละไม่เป็นไร ครับ
เพราะว่าเด่นอยู่สามคู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเด่นอยู่3คู่ครับจะมี35แล้วก็74แล้วก็95ครับตัวกันไว้ก็คือ85ตัวสำรองตัวที่เขาอยู่นอกวง
ค่ะ
<laughs> นอกอัตราครับ ก็เด่นก็คือ745นะครับ
อืม
745 ครับงวดนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เด่นทุก เก่างวดที่แล้ว <laughs> นั่นนะ
เด่นตัวเก่า
เด่น7เด่น 4เด่น5
ครับครับผม
ครับ
ครับแล้วขออนุญาตถามหน่อยครับอาจารย์
นะ ครับ
ครับในสูตรคำนวณเนี่ยก็คือ ล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับแต่มันก็มีส่วนมาแต่ว่าเราก็ถือว่าถ้ามาบนก็ถือว่าผิดไป
ครับ
ครับ มันก็มีบางทีมันก็มาทั้งล่างทั้งบนเหมือนกันนะครับ
ครับ
มันก็เคยมี ครับแต่ทีนี้เราจะทำคือสูตรล่างก็คือสูตรล่างไปเลย
ครับ
ครับสูตรบนก็คือสูตรบนไปเลยครับก็เหมือนบนงวดนี้มันก็เด่น53704นั่นนะ งวดนี้มันเด่น3704งวดที่แล้วมันก็เข้างวดนี้ทำไงมันก็ต้องเข้า
ครับ
อีกผมว่าต้องเข้าอีก นะก็เหมือนเลขล่างมันก็ได้745ตัวเด่นครับ
ครับแล้วอันตัวเน้นสามตัวมีตัวไหนครับอาจารย์
สามตัวมันจะผมจะเน้นอยู่ข้างล่างนะมันจะมีอยู่ที่408กับไอ้537นะครับ
โอ้ครับครับผม
ครับนั่นนะแต่ไอ้246นี่มันก็คืออยู่แต่ว่า ถ้า42ถ้า642นี่มันเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน ครับแล้วก็597นี่มันเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน
ครับ
<laughs> ถ้าภาษาเซียนเขาบอกว่ามันเป็นเลขดับ
โอ
แต่ของผมไม่ดับนะของผมไม่ดับแต่ว่ามันได้มาอย่างนั้นก็ให้ไปอย่างนั้นนะครับ
้ ครับผม
ให้ไปอย่างนั้นแต่ไม่ดับหรอกผมแต่ใน เซียนอื่นๆเขาในสูตรมันจะ97กับ42นี่มันคือเลขไม่น่าลงทุน
ครับ
ครับไม่น่าลงทุนอันนี้หมายถึงพูดให้ฟังเลยแต่อย่าไปเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องซื้อแต่ต้องซื้อครับเพราะสูตรมันมาอย่างนี้เอง
ครับ ครับ ครับครับผม
ครับสูตรมันมา
แต่ว่า
ก็คือ
นั่นนะ
97ดังมากเลยนะคะช่วงตอนนี้
อ่า
ฮะ
97 ดังมากเลยค่ะตอนนี้
อะไรนะ โอ้โหก็97ดัง97ดังผมว่า มาตราพูดเหมือนที่ มันจะมีสูตรดับของผมแต่ว่าผมไม่กล้าการันตีบอกหรอกเดี๋ยวก็จะว่าเวลามาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาด่า
ครับผม
แต่สูตรของผมนี่รับรองว่าปีทั้งปีไม่มีมาครับมันจะดับอยู่ประมาณ15 คู่ด้วยกันครับ
ครับ
แต่ละงวดนะครับแต่ละงวดแต่ว่าผมไม่เคยลงเพราะหนึ่งคือมันของอย่างนี้มันไม่แน่นอนครับกลัวมันมา
ครับ
ครับแต่ว่ามันมาคู่ทงคู่ทางได้ครับ
ก็คือว่า ครับผมก็คือกองสลากเขาไม่ได้ดับกับเราอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
นะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ครับนั่นแหละผมมีสูตรดับเยอะดับเยอะครับแต่ส่วนมากผมจะดับอยู่แค่15ตัวเพราะมันเป็นสูตรดับมาตรฐาน10 ปีแล้วยังไม่หลุดนะ
โอ
ไม่มาแน่นอน
้ ครับผม
ครับไม่มาแต่ว่าผมไม่ลงกลัวมันมาแล้วเขาจะด่า
ครับครับผม
เขาจะด่า
เราเน้นตัวที่มันออกดีกว่าเนาะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่มันตามสูตรมันได้มายังไงเราก็ลงไปอย่างนั้นนะครับตามสูตรหลักของเขา
ครับ ครับ
ครับนั่นนะบางทีมันก็โอ้มันดับไม่อยู่ไปน้ำไม่ถึง มันก็ประทุเป็นได้
<laughs> ครับครับผม ครับยังไงก็ถือโอกาสดีวันนี้แจ้งข่าว FC ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แจ้ง
นั่นนะคืนนี้แหละผมจะทำพิธี
ว่าอาจารย์จะทำพิธีเนาะ
ครับคืนนี้ครับก็ ทานข้าวเสร็จก็ทำพิธี นู่นนะจนถึงสุริยุปราคาอีกทีหนึ่งครับตอนมันเริ่มเข้าเริ่มนั่นนะครับ
โอ
ช่วง้นั้นก็จะปิดโทรศัพท์ไว้หมดเลยครับห้ามรบกวน
ครับ ครับผม
ครับ
ครับแล้วที่ว่าอาจารย์จะไปทำอยู่ถ้ำนี้ไปวันไหนครับอาจารย์
ว่าจะไปวันอังคารเนี่ยครับ
โอ้วันอังคาร
วันอังคารแต่คนจะมารับหลายคนแต่ว่าผมไม่ต้องมารับหรอกผมจะไปเองครับ
โอ
มันส้บายใจมันสบายดีครับมันอิสระมันไม่กังวลเป็นห่วงนะ
ครับ
ส่วนมากผมจะไปคนเดียวไปไหนก็แล้วแต่จะไปคนเดียวถ้าไปหลายคนแล้วมันจะกังวลครับกังวล้
ครับ โอ ครับครับผม
ทำให้สมาธิเราตก นะต้องไปคนเดียวอยู่ในถ้ำตลอดเวลาบางวันนึงจะไม่ได้คุยกับใครเลย
ครับ
นอกจากออกมาพูดคุยกับอาจารย์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับ
ครับ ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมิน
ครับก็
จะโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับ
ครับผมก็คือวันนี้เอาเป็นสูตรคำนวณไปก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับสูตรคำนวณไปก่อนครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับ
ครับ ครับครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ใครชอบก็เอาไม่ชอบก็วนเวียนอยู่ในนั้น
ครับครับผม
ครับก็จับหลักให้แล้วครับนั่นนะวนเวียนเอา
ครับ อัน เลขเด่นสี่ตัวมันกอดคอกันมาได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ มันมาได้ครับ
อ๋อครับ
สามารถมาได้ครับนั่นแหละ
ครับ ยกตัวอย่าง704อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ครับได้ เพราะเป็นหลักร้อยของมันอยู่แล้วครับ
ครับ
มันเคยมาก็เหมือนที่งวดอะไรงวดที่8852นั่นนะ
ครับ
มันก็เด่น8เด่น5เด่น2เด่น1มันก็มา852งวดนั้นนะ
ครับ
ครับมันเคยมาครับเคยมาเหมือนกัน ละไม่ได้เหมือนกันนะมันมาเหมือนกันครับ
ครับครับผม
เลข ไอ้4ตัวนี่ครับ เคยมาเหมือนกัน มันเป็นตัวผ่านครับถ้าใครได้เลขเด่นๆก็มาจับคู่กับตัว3ตัว7ตัว0ตัว4นะครับแต่ธรรมดาผมทำงวดนี้นะมัน แต่ใจนะใจผมไม่ค่อยชอบศูนย์แต่ว่าสูตรแต่ละสูตรนะมันทำไปแล้วมันตกแต่ศูนย์แต่ศูนย์อยู่ แต่ว่าใจไม่ชอบอันนี้ผมก็ไปดึงเอา7กับ4มาเป็นตัวเด่นเลย
อ๋อ ครับครับผม
แต่ธรรมดามันตกศูนย์นะงวดนี้ตกศูนย์โอ้สูตรไหนสูตรไหนตกศูนย์หมดเลย
อืม โอ
ไห้ว
ครับผม
นั่นน่ะ
อืม
ตกศูนย์ตัวเดียวด้วยงวดนี้
ครับครับผม
ตกศูนย์แต่ไม่ชอบครับไม่ชอบ
ครับครับ
นั่นแหละก็เลยไปดึงเอา7ซะ7กับ4เพราะหนึ่งคือ7กับ4ยังไม่เคยออก
ครับ
ผมว่ามันก็น่าจะมานะถ้าไม่มาก็คือศูนย์นะมาแน่นอน
<chuckles> ครับก็ไม่แน่ตัวที่อาจารย์ไม่ชอบอาจจะมาก็ได้เนาะอาจารย์
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ครับไม่เคยนะครับงวดนี้มันตกศูนย์ตัวเดียว งวดที่แล้วมันยังตก6กับ2มันมา6นะสูตรตัดอีกสูตรหนึ่งมันได้6กับ2งวดที่แล้วมันมา6แต่งวดนี้ตกศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
ครับตกศูนย์ตัวเดียวว่าเอ๊ะทำไมเลขศูนย์เนาะ เลยใจก็มันก็โอ้ไม่ค่อยชอบซะด้วยทีละไปชอบโน่นไป ชอบ7กับ4ชอบ7กับ4งวดเนี้ย
ครับ
ครับมันน่าจะมานั่นแหละมา ครับ ห้ามไม่อยู่แล้วมั้ง
ครับครับผม
ครับ
เนาะยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขทำพิธีกันอีกทีใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ ใช่ครับใช่ทำพิธีมันก็มีส่วนเราก็มาจับถ้ามันยังไงก็จะบอกอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ถ้ามัน สว่างถ้ามันชัดเจนก็จะบอกไม่ชัดเจนก็บอกไปตามตรงเลยครับไม่โกหกครับ
ครับครับผม
บอกตามตรง
ครับ
ถ้าได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละจะไม่โกหกเดี๋ยวเสียตังค์อีก
<chuckles> ครับครับผม
ครับ ครับ
ครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากมากๆนะครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
นะครับแนวทางของอาจารย์สมจิตนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เขียนรวมกันไว้เลยนะครับบนล่างรวมกันไว้แล้วนะครับตัวเด่นตัวเน้นนะครับท่านผู้ชมขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อย เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแนวทางเลขทำพิธีของอาจารย์ด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ